ผมอ่ะดูคุณแล้วผมแบบอิจฉาคุณอ่ะ คุณไม่ต้อง อะไรดีวะ คือ ทั้งหมดที่ผมนำเสนออ่ะมันเป็นเพียงแค่เปลือก แต่ความเป็นจริงอ่ะมันคือการที่เราสามารถ ทำอะไรก็ได้ให้มันเป็นตั้งราบหมุนแล้วก็คอรสอนให้ได้ตัวสุดท้ายจริงๆแล้วมันคือหยุดเวลา แต่ตัวหยุดเวลาเนี่ยมันไปใช้ติดต่อกับค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเราก็ทำคอรสอนตัวสุดท้ายเนี่ยตั้งราบหมุน แล้วก็คอรสอนมันจะต้องเป็นไร้คอรสอน ไม่รู้แหละคุณทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะทำไปตามที่เรา เราบอทได้อะ ผมว่า ผมสำหรับผมนะ ผมมองดูงานคุณแล้วผมรู้สึกอิ่มเอมอ่ะผมรู้สึกว่าผมง่ายๆเลยผมมี ผมมีคนที่ เหมือนสืบทอดทายาทอ่ะเหมือนเหมือนไปต่อได้จริงๆอ่ะไอ้ทักษะเนี้ย แล้วผมเห็นคุณทำนะโอ้โหมันแบบ ยิ่งคุณไปปีนต้นไม้นะผมจะบอกให้เลยนะพี่คุณลองปีนเอาหัวลงนะแต่ต้องปลอดภัยนะ คุณลองเอาหัวลงทำเหมือนลิงโหนน่ะนั่นแหละไปให้ไวลงให้ไว ขึ้นช้าลงช้าก่อนก็ได้แล้วพอมันเริ่มเร็ว มันก็เป็นผลมาจากที่เราทำอะไรหลายๆอย่างแล้วเราสามารถ ขึ้นลงแบบคล่องแคล่วว่องไวนั่นแหละครับนี่แหละคือ ไอตัวตั้งราบหมุน มันใช้ตัวเราโดยที่เราอ่ะไม่ไปใช้อุปกรณ์ ตัวนี้แหละครับแล้วไปทำท้องโบให้ได้ไปทำให้ดูหน่อยท้องโบนะ ให้ประสบความสำเร็จให้ได้เลยอ่ะก็ทั้งหมด เอ่อไปตามธรรมชาติที่เรา เอ่อบอทได้ คือถามว่ามันจะเกิดขึ้นตรงไหนบอท มันจะเกิดเพียงเสี้ยววินาทีที่เรากำลังทำทางนั้นๆ ทั้งหมดตีซะว่าเป็นทางที่เจียนน่ะ นำเสนอแต่เวลาเราเลือกใช้อ่ะ ให้มันออกมาจากบอทของเราในแต่ละครั้งที่มันมันวาร์ปออกมาได้อ่ะนั่นแหละครับ ตรงนั้นแหละมันคือฝิ่นมนุษย์ มันคือเอ่อรูปแบบของ เอฟ เอฟ ที่เป็นแทนค่าภาพเนี่ยปากปากเข้ามามันวาร์ปออกมาได้เองนะครับ ก็ลองดูทั้งหมดนี้เป็นภาษาเป็นภาเสียนไม่ตายตัว คือมันเปลี่ยนแปลงได้อะไรก็ได้ที่ ครสอนได้แล้วเขียนกันบ้านมาเจียนก็จะ จะจะรู้ได้เองนะครับทั้งทางตรงทางอ้อมผมภูมิใจในสิ่งที่คุณมีคุณทำคุณเป็นนะ ผมว่าคุณอยู่ในธรรมชาติที่หรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆแล้วก็ อายุเราตัวเราโอ้โหถ้าเป็นผมนะผมแบบ ผมคง perfect อะนะขอบคุณมากที่ที่คุณให้ความสนใจใส่ใจในเรื่องราวของสิ่งที่เจียนทำฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิบัติทางตรงและทางอ้อมโลกวันนี้จะได้อยู่ในไม่ได้